โอ้ยลมเข้าอีก อืมติดเฉย อือหือ ตัวเอฟนะ หืมได้เลือดเลยกู อือหือนะผมใส่สวยๆนะ เอ้า ลงปุ๊บกินปั๊บเลยนะผม หรือเปล่า มันจะมีอาการอยู่นะผม ไปแล้วนะครับ โอ้โห มาแล้วนี่ ใส่ดีนะผม ปั๊บนี่ เกือบเท่าฝ่ามือนะ ฝ่ามือเด็กก็ได้อยู่นะครับผม ไปครับ ไปแล้วไปแล้วครับผม นะ อืม พลาดครับผม ลงกินเลยครับ โหย ไวจัดนะ ตัวนี้เล็กกว่าตัวที่แล้วนิดนึงนะครับผม อืม มาแล้วหายไปพักนึงเลยนี่ เดี๋ยวกินนะเนี่ย ลากทุนไปนิ่งๆเลยนะ นั่นไงจริงด้วย กินจริงด้วยกินนิ่งๆนะนอนกินนะ เสียงวัดดูได้เลย เอ้า เอ้ากำลัง โดนแล้วเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันตื้นไปนะครับ ก็เลยว่าจะยกเปลี่ยน มากินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้โห อมเหยื่อได้แล้วนิ่งเลยนะ ไม่ขยับเลย โอ้โดนเหรอ แอบมากินอีกแล้ว โอ้โห กินแล้วไม่ลากนะเนี่ย ก็ขึ้น เอ๊ะตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ทอดกรอบได้เหมือนกันนะ เก็บครับผม แหมยังมีตัวอยู่ ไม่ใหญ่มากนะตัวนี้ ไปแล้วผม จุ๊บ อืม มา อู้ ตัวนี้อ้วนนะ นี่ครับ อืม ยังได้อยู่นะ คว้าทันนะผม ไปลงไปหนู โอ้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อืมแอบกินตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคครับผมแต้มสุดท้ายของวันนี้นะครับ พอเดี๋ยว จะถอนตัวแล้วผม ลมเริ่มเข้าแล้วนะแล้วก็เหนื่อยแล้วนะผม หิวข้าวนะผม เดี๋ยวดูผลงานรวมวันนี้นะผม ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ ขุ่นใช่ เดี๋ยวหาที่ล้างก่อนนะมองไม่เห็นอะไรเลย นี่นะกันนะผม อ่า ว่ายน้ำ ชึบ นี่นะครับ งานรวมวันนี้นะ สิบกว่าหางนะ สิบหรือยี่สิบไม่แน่ใจนะผมเนี่ย ใส่ฝ่ามือ นี่ครับผม คันที่ใช้ก็ได้มาจาก TikTok นะผม เป็นคันชิงหลิว นี่นะผม ความยาวตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรนะผม ก็เดี๋ยวพิกัดผมแปะ ลิงก์ไว้ให้นะเผื่อใครสนใจ เอามาลองนะผมราคาหลักร้อยกว่าบาทเองนะครับ ใช้ดีอยู่นะครับผม